ในชีวิตของท่านมีแม่น้ำสายใดที่คิดว่ามันกว้างเกินกว่าที่จะข้ามไปได้หรือ มีภูเขาลูกใดที่ใหญ่โตเกินกว่าที่จะเจาะทะลุผ่านไปได้หรือ พระเจ้าทรงเป็นผู้เชี่ยวชาญในทุกสิ่งที่เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้ แต่พระเจ้าทรงสามารถกระทำให้สำเร็จ ซึ่งไม่มีใครกระทำได้ และตราบใดที่เรายังเชื่อ เราก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผ่านคำอธิษฐานของเรา สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในชั้นเรียนพระคัมภีร์ในเดือนมิถุนายนนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ แล้วเมื่อสัปดาห์ สอง สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องราวสำคัญนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับการอธิษฐานค่ะ ซึ่งเป็นหัวข้อที่มีความพิเศษมากๆนะคะสำหรับชีวิตคริสเตียนของเรา เพราะว่ามันแสดงถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด และสนิทสนมระหว่างเรากับพระเจ้านั่นเองค่ะ เมื่อสัปดาห์แรกนะคะ เราได้เรียนรู้เรื่องความหมายเกี่ยวกับการอธิษฐานแล้วก็ท่าทีในการอธิษฐานที่ถูกต้องนะคะ ส่วนสัปดาห์ที่สองนะคะ เราก็ได้เรียนรู้ว่า เอ๊ะ ทำไมเราอธิษฐานไปแล้ว แต่ว่าพระเจ้าไม่เห็นตอบสักที มีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคอะไรนะคะ ที่เป็นสิ่งขวางกั้นระหว่างเรากับพระเจ้าหรือเปล่า ส่วนในวันนี้นะคะ เราจะมาศึกษาในหัวข้อที่ลึกลงไปอีกค่ะ วันนี้เราจะมาฟังค่ะว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นทรงอธิษฐานอย่างไรนะคะ ค่ะก่อนที่จะเข้าสู่คำอธิษฐานนะคะ มีการเริ่มต้นในการอธิษฐานแบบนี้ค่ะ บอกว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ เราเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคำอธิษฐานของพระเยซูค่ะ ถึงขึ้นต้นด้วยคำว่าข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายนะคะ คำว่าพระบิดานะคะ ถือว่าเป็นคำปกติมากๆนะคะ ที่ใช้มากที่สุดในการอธิษฐาน ถ้าดูตามชีวิตของเราด้วยนะคะ แล้วก็มักจะเริ่มต้นด้วยคำว่าข้าแต่พระเจ้าพระบิดาอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าในการอธิษฐานเนี่ยควรจะเริ่มต้นด้วยการตระหนักว่าพระเจ้าทรงเป็นพ่อ หรือว่าเป็นพระบิดาของเรานั่นเองนะคะ คำว่าพระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายนะคะ ก็เลยเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดแล้วก็สนิทสนมระหว่างเรากับพระเจ้านั่นเองค่ะ พวกยิวนะคะในสมัยพระคัมภีร์เดิมเนี่ยเขาจะมีความเข้าใจในความเป็นพระบิดาของพระเจ้า ในแง่ของการเป็น พระผู้สร้างนะคะหรือว่าเป็นผู้ที่พิทักษ์รักษาชนชาติอิสราเอลนะคะมากกว่าในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าพวกกรีกในสมัยนั้นเนี่ยก็มักจะเรียกบรรดาพระของพวกเขาว่าพระบิดาด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็เลยทำให้พวกฟาริสีแล้วก็พวกอารักษ์เนี่ย คิดว่าการที่พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าพระบิดาเนี่ยก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไรที่แตกต่างจากพระของพวกกรีกในสมัยนั้นนะคะแต่เมื่อพระเยซูนะคะใช้คำว่าพระบิดาค่ะมันก็เลยเป็นเหมือนการเปิดโลกทัศน์นะคะหรือว่าเปิดมุมมองใหม่นะคะให้คนสมัยนั้นว่าการที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเจ้าพระบิดาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้นะคะเมื่อพระเยซูอธิษฐานพระองค์ใช้คำว่าพระบิดามากกว่าเจ็ดสิบครั้งนะคะแต่ก็มีคำอธิษฐานเพียงครั้งเดียวค่ะพี่น้องที่พระองค์ไม่ได้ใช้คำว่าพระบิดานั่นก็คือตอนที่พระองค์ถูกตรึงบนไม้กางเขนนั่นเองนะคะแต่พระเยซูใช้คำไหนรู้ไหมคะพระเยซูใช้คำว่าพระเจ้าของข้าพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์ไฉนทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสียนะคะทำไมพระเยซูใช้คำว่าพระเจ้าของข้าพระองค์พระเยซูใช้คำนี้เพราะว่ามันเป็นเวลาเดียวเท่านั้นเลยค่ะพี่น้องที่พระองค์ถูกแยกออกจากพระเจ้าพระบิดาแล้วก็แบกรับความบาปของเราทั้งหลายเนี่ยไปไว้บนพระกายของพระองค์นั่นเองนะคะดังนั้นนะคะพี่น้องเมื่อเราใช้คำว่าพระเจ้าพระบิดาเราไม่ได้พูดกับพระเจ้าที่ไม่ได้มีความรู้สึกนึกคิดอะไรเลยนะคะไม่ใช่นะคะไม่ได้หมายถึงแค่เป็นพระผู้สร้างหรือว่าเป็นผู้นำหรือเป็นผู้ที่พิทักษ์รักษาชีวิตของเราเท่านั้นไม่ใช่แต่เรากำลังพูดกับพระเจ้าผู้ที่เต็มไปด้วยความรักความห่วงใยความเมตตาและพระองค์ก็สนใจชีวิตของเราแต่ละคนเป็นการส่วนตัวด้วยเช่นเดียวกันค่ะในโรมบทที่แปดข้อที่สิบห้านะคะได้กล่าวเอาไว้บอกว่าเหตุว่าท่านได้รับน้ำใจทาสซึ่งทำให้ตกในความกลัวอีกแต่ท่านได้รับพระวิญญาณผู้ทรงให้เป็นบุตรของพระเจ้าให้เราทั้งหลายร้องเรียกพระเจ้าว่าอับบาคือพระบิดานะคะ และในกาลาเทียนะคะบทที่สี่ข้อที่หกค่ะก็ได้กล่าวเอาไว้แบบนี้นะคะบอกว่าและเพราะท่านเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วพระองค์จึงทรงใช้พระวิญญาณแห่งพระบุตรของพระเจ้าเข้ามาในใจของเราร้องว่าอาบาคือพระบิดา พระคัมภีร์ในสองตอนนี้นะคะน่าจะย้ำเตือนให้เราได้เห็นนะคะว่าเราต้องไม่มองพระเจ้าพระบิดาของเราเนี่ยเป็นแบบที่พวกยิวมองนะคะคือเห็นพระองค์เป็นเพียงผู้ที่ดูแลชนชาติของพระองค์เท่านั้นเป็นเจ้านายนะคะเป็นหัวหน้า เอ่อมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตอะไรของเราเลยไม่ใช่แบบนั้นนะคะแต่ว่าเราสามารถที่จะเข้ามาหาพระองค์ได้ในฐานะในความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกนั่นเองนะคะไม่ใช่แค่เจ้านายหรือว่าไม่ใช่เป็นแบบองค์พระผู้เป็นเจ้าที่อยู่ห่างไกลนะคะจับต้องไม่ได้สัมผัสไม่ได้ไม่ใช่แบบนั้นนะคะพระองค์อยู่ใกล้ชีวิตของเราแค่นิดเดียวเองนะคะเมื่อเราร้องทูลอธิษฐานต่อพระองค์นั่นเองค่ะและการที่เรามีมุมมองที่ถูกต้องนะคะว่าพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นพระบิดาของเรา มันก็จะไม่ทำให้เราตกอยู่ในความหวาดกลัวอีกต่อไปค่ะพี่น้อง มันไม่มีคำว่าสิ้นหวัง ไม่มีคำว่าโดดเดี่ยวนะคะ ไม่มีคำว่าอยู่เดียวดายหรือว่าอยู่เพียงลำพัง เพราะว่าพระองค์เป็นพ่อที่รักและห่วงใยเรา และที่สำคัญอย่างที่พูดไปค่ะ พระองค์ใส่ใจชีวิตแล้วก็รายละเอียดของเราแต่ละคน แล้วที่สำคัญนะคะ ตลอดพระคัมภีร์ทั้งเล่มเนี่ย พระเยซูนะคะได้พูด พระเจ้าได้พูดบอกว่าอย่ากลัวเลย เพราะว่าเราอยู่กับเจ้า สิ่งนี้นะคะน่าจะทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อเราเข้าหาพระองค์ผ่านการอธิษฐานของเรานั่นเองค่ะ ค่ะนี่คือคำขึ้นต้นนะคะในการอธิษฐานแบบพระเยซูคริสต์นะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาดูเนื้อหาด้วยกันนะคะ ประการแรกนะคะ พระองค์บอกว่าอธิษฐานแบบนี้ค่ะบอกว่าขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะนะคะ เรียกได้ว่าเป็นความสำคัญอันดับแรกของการอธิษฐานเลยก็ว่าได้นะคะพี่น้อง เพราะว่าประโยคนี้เนี่ยมันจะทำให้เราได้ตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แล้วก็มีการตอบสนองด้วยการยอมจำนนต่อพระองค์นั่นเองนะคะ การขอให้พระนามของพระเจ้าเป็นที่ยกย่องสักการะ ไม่ได้เป็นเพียงคำที่แสดงออกให้เห็นถึงความเคารพต่อพระเจ้าเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังรวมถึงการยอมจำนน การยำเกรง แล้วก็การที่เราให้เกียรติและนมัสการพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในทางปฏิบัตินะคะ พี่น้องเมื่อเราอธิษฐานประโยคนี้นะคะ เราน่าจะอธิษฐานแบบนี้ค่ะบอกว่าขอให้พระนามของพระเจ้าเป็นที่เคารพสักการะผ่านทางชีวิตของเราทั้งหลาย หรือขอให้วันนี้พระเจ้าค่ะขอให้วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่พระเจ้าจะได้รับเกียรติผ่านทางชีวิตของเรา อย่าให้ใครมาดูหมิ่นพระนามของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเรานั่นเองนี่คือความหมายนะคะ ซึ่งเราจะมีคำอธิษฐานแบบนี้ได้หรือว่ามีชีวิตที่ถวายเกียรติแบบนี้ได้นะคะ เราก็จะต้องอะไรบ้างคะหนึ่งนะคะ เราต้องเชื่อว่าพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่นะคะ ในฮีบรูค่ะบทที่สิบเอ็ดข้อที่หกนะคะ ได้บอกว่าแต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้ว จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็ไม่ได้เลย เพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้าได้นั้น ต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์นะคะ อย่างแรกนะคะ เราต้องเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าผู้ที่ทรงพระชนอยู่นะคะ อย่างที่สองคืออะไรคะ อย่างที่สองนะคะ ต้องเชื่อในพระเจ้าตามแบบที่พระองค์เป็นนะคะ เชื่อพระเจ้าตามแบบที่พระองค์เป็น ไม่ใช่ตามแบบที่เราอยากให้พระองค์เป็นคนละอย่างนะคะ แบบที่พระองค์เป็น เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราไม่เชื่อหรือว่าเราสงสัยนะคะ พูดง่ายๆนะคะ หรือตั้งคำถามเกี่ยวกับพระเจ้า มีความคิดที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับพระเจ้านะคะ เราก็สามารถเป็นคนหนึ่งที่ทำให้พระนามของพระเจ้าเป็นเรื่องไร้สาระก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าเราไม่เชื่อในสิ่งที่เราพูดออกไป และคำอธิษฐานต่างๆของเราค่ะ มันก็ไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีความหมายอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องมีความเชื่อเชื่อในพระลักษณะที่พระองค์ทรงเป็นนะคะอย่างที่สามค่ะ เราต้องตระหนักถึงการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ อย่างที่กษัตริย์ดาวิดนะคะได้เขียนเอาไว้ในพระธรรมสดุดีค่ะบทที่สิบหกข้อที่แปดสดุดีบทที่สิบหกข้อที่แปดที่บอกว่าข้าพเจ้าตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้าข้าพเจ้าเสมอและอย่างสุดท้ายนะคะเราจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติเพื่อพระนามของพระเจ้าจะได้รับเกียรติสูงสุดในชีวิตของเราจะได้รับการยกย่องสักการะนะคะก็โดยการเชื่อฟังพระเจ้านั่นเองเพราะว่าถ้าหากเรามีแค่ความเชื่อนะคะแต่ว่าเราไม่มีการเชื่อฟังตามมานะคะก็ไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีความหมายอะไรเลยนะคะฟรานซิสเทเวอร์กอลนะคะได้เขียนบทเพลงนมัสการที่ไพเราะไว้บทหนึ่งนะคะซึ่งมีความหมายที่ดีมากๆนะคะ ในเนื้อหาเพลงนะคะได้บอกไว้ว่าโอ้ความยินดีที่เห็นพระองค์ทรงครอบครององค์พระผู้เป็นเจ้าอันเป็นที่รักของฉันทุกลิ้นกล่าวถึงพระนามของพระองค์ด้วยการนมัสการบูชาและเทิดพระเกียรติถวายแด่พระองค์เป็นเสียงเดียวกันผู้เป็นจอมเจ้านายและสหายของฉันผู้ทรงกอบกู้โลกและทรงครอบครองเราทั้งหลายขอถวายเกียรติและบูชาพระองค์จนถึงสุดปลายแผ่นดินโลกขอให้พระนามของพระเจ้านะคะเป็นที่เคารพยกย่องสักการะผ่านทางชีวิตของเราทั้งหลายนะคะนั่นคือประการแรกนะคะขอให้พระนามของพระเจ้าได้รับเกียรติขอให้พระนามของพระเจ้าได้รับการยกย่องเชิดชูสักการะไว้ประการที่สองนะคะในคำอธิษฐานที่บอกว่าขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่นะคะวลีนี้นะคะมันนำไปสู่คำถามสามอย่างด้วยกันนะคะนั่นก็คือแผ่นดินเป็นของใครนะคะในมัทธิวบทที่หกบอกว่าแผ่นดินนั้นก็คือราชอาณาจักรของพระเจ้าไม่ใช่อาณาจักรของมนุษย์นะคะอาณาจักรที่มนุษย์สร้างขึ้นมันมีวันที่เสื่อมสูญหรือว่ามีวันที่สิ้นสลายไปนะคะนักประวัติศาสตร์ได้บอกกับเราว่ามีอารยประเทศนะคะอย่างน้อยยี่สิบเอ็ดประเทศค่ะที่ได้เสื่อมสลายไปจากโลกนี้แล้วนะคะแต่รู้ไหมคะว่าแผ่นดินของพระเจ้านะคะราชอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าอาณาจักรต่างๆเหล่านั้นและที่สำคัญไม่มีวันสูญสิ้นแล้วก็ไม่มีวันเสื่อมสลายด้วยค่ะคำถามที่สองต่อมานะคะนอกจากว่าแผ่นดินเป็นของใครแล้วนะคะก็คือเป็นของพระเจ้าอย่างที่สองแผ่นดินคืออะไรนะคะคำว่าอาณาจักรหรือแผ่นดินค่ะพี่น้องตามภาษาเดิมนะคะมีความหมายว่าการปกครองหรือการครอบครองนั่นเองนะคะแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญในการประกาศข่าวประเสริฐที่เราทั้งหลายแบบออกไปพูดเรื่องของพระเจ้าหรือประกาศนะคะเรากำลังประกาศถึงแผ่นดินของพระเจ้าด้วยกันนะคะตอนที่พระเยซูมีชีวิตอยู่ร่วมกับเหล่าสาวกนะคะพระองค์ก็ใช้เวลาทั้งหมดนะคะในการสอนเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้าและเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์แล้วก็เป็นขึ้นมาจากความตายนะคะพระองค์ก็ใช้เวลาอีกสี่สิบวันที่เหลือในโลกนี้นะคะก่อนที่จะเสด็จกลับสู่สวรรค์เนี่ยก็ใช้เวลาเหล่านั้นที่จะย้ำเหล่าสาวกอีกนะคะถึงเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยมีอยู่สองลักษณะนะคะพี่น้อง นั่นก็คือการครอบครองของพระเจ้าในชีวิตของเรา อันนี้คืออย่างแรกนะคะ ใครที่ยอมให้พระเจ้าครอบครองในชีวิต นั่นหมายถึงแผ่นดินของพระเจ้าก็ได้ตั้งมาอยู่ในชีวิตของเขาแล้วนะคะ นั่นคือความหมายฝ่ายวิญญาณ ส่วนความหมายที่เป็นในเรื่องของกายภาพหรือว่าสิ่งที่เราเห็นชัดได้มากขึ้นนะคะ แผ่นดินของพระเจ้าก็หมายถึงแผ่นดินของพระเจ้าจริงๆอะค่ะ ที่แบบจะมาตั้งอยู่ในโลกนี้ในวันที่พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกลับมานั่นเองนะคะ มีอยู่สองความหมาย ความหมายในแง่ของวิญญาณฝ่ายวิญญาณ แล้วก็ความหมายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองค่ะ ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่นะคะ ในโลกนี้ในช่วงเวลานี้ในขณะที่เราหายใจอยู่ตอนนี้นะคะเราก็สามารถขอให้แผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยมาตั้งอยู่ในชีวิตของเราได้ โดยการขอให้พระองค์เข้ามาครอบครองในชีวิตของเราในทุกๆวันด้วยเช่นเดียวกัน และในขณะเดียวกันค่ะ เราก็มีความหวังใจในอนาคตด้วยนะคะว่าแผ่นดินของพระเจ้าก็จะมาตั้งอยู่ในวันที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกลับมานะคะ อันนี้คือความหมายนะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละวันค่ะ เราจะไม่ได้มีชีวิตอยู่อย่างไร้จุดหมายนะคะ หรือว่าไม่ได้ชีวิตมีชีวิตอยู่ไปวันๆเท่านั้นนะคะ แต่เราจะมีชีวิตในการประกาศเรื่องราวของพระเจ้าในทุกที่ที่เราอยู่นะคะ แล้วก็ในทุกสิ่งที่เราทำด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ประการที่สามนะคะ นอกจากขอให้แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่แล้วนะคะประการที่สามนะคะ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลกนะคะ ทุกครั้งที่เราอธิษฐานนะคะ พี่น้องเป้าหมายคือจะต้องสอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้า พระองค์มีพระประสงค์ยังไงนะคะ ก็ขอให้มันเป็นไปอย่างนั้น และถ้าเป็นคำอธิษฐานของเรานะคะ ตามแบบฉบับง่ายๆก็คือว่า พระองค์เจ้าข้าขอทรงทำในสิ่งที่พระองค์ปรารถนานะคะ ในสดุดีบทที่ สี่สิบ ข้อที่ แปด ค่ะ กษัตริย์ดาวิดก็ได้อธิษฐานในทำนองนี้นะคะ บอกว่าข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ปิติยินดีที่จะกระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ การที่ขอให้พระนามของพระเจ้า แผ่นดินของพระองค์ และน้ำพระทัยของพระเจ้าอ่ะที่จะเกิดขึ้นและสำเร็จในโลกนี้นะคะ เป็นยังไงในแผ่นดินสวรรค์เนี่ยก็ขอให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลกนะคะ เราต้องรู้นะคะว่าในสวรรค์พระนามของพระเจ้าที่นั่นคือสูงสุดนะคะ แล้วทุกๆอย่างก็เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการขอให้ สิ่งที่เกิดขึ้นในแผ่นดินสวรรค์สำเร็จในแผ่นดินโลกอะค่ะ ก็เป็นสิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าอธิษฐานกับพระเจ้านะคะ เพราะว่าพระองค์อยากจะเห็นการครอบครองของพระเจ้าที่อยู่ในโลกนี้นะคะ อยากจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่จะเกิดขึ้นในโลกนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าโลกโลกของเราทุกวันนี้ค่ะพี่น้องไม่มีอะไรที่สมบูรณ์เลยนะคะ โลกนี้เต็มไปด้วยความผิดบาปเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีผู้คนที่จะหันหลังให้กับทางของพระเจ้านะคะ เห็นข่าวแต่ละวันเป็นไงคะ รู้สึกดีใจหรือว่าเหนื่อยใจคะ อันไหนมากกว่ากันคะ บางทีเรารู้สึกเหนื่อยใจนะคะกับข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ จริงๆพระเจ้าก็ไม่ได้ยอมรับนะคะในโลกในสภาพที่มันเป็นอยู่ในช่วงเวลาแบบนี้ พอไม่ฉะนั้นนะคะ พระองค์ก็คงไม่พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงมันถูกไหมคะ แล้วพระองค์ก็คงถ้าพระองค์เห็นว่ามันดีแล้วนะคะ ก็คงแบบไม่เสด็จเข้ามาในโลกนี้ถูกไหมคะ เพื่อทำลายอำนาจของความบาปแล้วก็ความตาย และถ้าพระองค์ปรารถนาที่จะให้โลกนี้ยังคงดำรงแบบนี้อยู่ต่อไป พระองค์ก็จะไม่สัญญานะคะว่าพระองค์จะเช็ดน้ำตาทุกหยดจากตาของเราใช่ไหมคะ แต่เป็นเพราะว่าพระองค์เห็นว่าโลกนี้มันมันแย่แล้วมันไม่ได้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เพราะฉะนั้นการที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลกนี้นะคะ พระองค์มีเป้าหมายไม่ใช่เพียงแค่ไถ่เราทุกคนนะคะ ให้รอดพ้นจากความผิดบาปเท่านั้น แต่พระเจ้ายังมีน้ำพระทัยที่ดีสำหรับโลกนี้ด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือว่าพระองค์อยากจะเห็น สิ่งที่เกิดขึ้นในสวรรค์สำเร็จในโลกนี้นะคะ แล้ววันหนึ่งมันจะเป็นจริงเมื่อวันที่พระเยซูกลับมานะคะ แล้วอาณาจักรของพระองค์ก็จะมาตั้งในโลกนี้นะคะ เราเป็นคริสเตียนนะคะ เรามีความหวังใจในเรื่องนี้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองค่ะ การอธิษฐานให้เป็นไปตามน้ำพระทัยพระเจ้านะคะ มันไม่ใช่เรื่องของการปรงนะคะ พี่น้อง พี่น้องเคยปรงไหมคะเออปล่อยมันไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันไม่ใช่นะคะ หรือว่าปล่อยให้มันเป็นไป หรือว่าปล่อยไปตามยถากรรม มัน มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ หรือว่ามันไม่ใช่เรื่องของการเห็นด้วยกับสิ่งเลวร้ายที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้นะคะ แต่มันเป็นการอธิษฐานที่เต็มไปด้วยความหวัง แล้วก็รอคอยพระเจ้า แล้วก็เชื่ออยู่เสมอนะคะว่าพระเจ้าเองนั้นสามารถที่จะใช้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เพื่อทำให้น้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกนี้นะคะ เรายังเชื่อต่อไป เรายังมีความหวังต่อไป เมื่อเราอธิษฐานสิ่งต่างๆ อาจจะยังไม่ได้ดูเข้าที่เข้าทางมากนัก แต่พระคัมภีร์บอกว่าอย่าให้เราอ่อนระอาในการอธิษฐาน ยังคงยึดมั่นในพระเจ้ามีความหวัง แล้วก็อธิษฐานต่อไปนะคะ ในชีวิตคริสเตียนของเราค่ะ เรารู้ว่าพระเจ้าทรงห่วงใยและใส่ใจชีวิตของเราเสมอนะคะ แล้วก็เมื่อเมื่อมีสิ่งดีมากมายเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ เราขอบคุณพระเจ้าค่ะพี่น้องสำหรับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แต่ในบางครั้งนะคะ พระเจ้าเองก็อนุญาตให้เราต้องเจอกับความทุกข์ยากลำบากในชีวิตบ้างนะคะ อาจจะดูเหมือนไม่ดีนะคะ แต่ตราบใดที่เรายังคงเชื่อ ตราบใดที่เรายังคงไว้วางใจในพระเจ้า อธิษฐานต่อไปอย่างไม่อ่อนระอาใจ เราจะผ่านสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปได้ด้วยกำลังแล้วก็ด้วยชัยชนะที่มาจากพระเจ้า เมื่อมองดูตัวเองเราไม่สามารถนะคะ แต่ว่าให้เราเอาตาใจของเรามองไปที่พระเจ้า เพราะว่าพระองค์สามารถแน่นอนนะคะ สามารถกว่าเราเยอะเลยนะคะพี่น้องและอย่าลืมนะคะว่าแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าเนี่ยดียอดเยี่ยมสำหรับชีวิตของเราเสมอ วันนี้นะคะเราอยากเห็นสิ่งใดเกิดขึ้นในโลกของเราบ้างเราอยากเห็นสิ่งดีแบบไหนเกิดขึ้นในสังคมชุมชนคริสตจักรหรือแม้แต่ครอบครัวของเราบ้างให้เราเริ่มต้นที่จะคุกเข่าอธิษฐานสิ่งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นได้เมื่อคนคนหนึ่งเริ่มต้นอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยความจริงใจแล้วก็ด้วยความสัตย์ซื่อนะคะแล้วพระองค์ทรงได้ยินอย่างแน่นอนแล้วสุดท้ายพระเจ้าเองนั้นก็จะตอบคำอธิษฐานแล้วสิ่งดีมากมายที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราแล้วก็ในชุมชนรวมถึงคนต่างๆที่เราอธิษฐานด้วยเช่นเดียวกันนะคะข้าพเจ้าเชื่อว่าวันนี้นะคะเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ที่อยากจะเห็น สิ่งดีๆเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะคะบางเรื่องเราอาจจะทำอะไรได้ไม่มากนะคะพี่น้องเราเป็นแค่ คนตัวเล็กๆคนหนึ่งนะคะกระบอกเสียงเล็กๆกระบอกเสียงหนึ่งนะคะแต่เราสามารถเริ่มต้นที่จะอธิษฐานเผื่อสิ่งต่างๆเหล่านั้นเมื่อเรารู้สึกว่า มันไม่ดีมันไม่ใช่แต่ว่าเราสามารถที่จะอธิษฐานเผื่อสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันการอธิษฐานนะคะไม่ได้มีไว้เพื่อเปลี่ยนแปลงพระเจ้านะคะพี่น้องแต่มันมีไว้เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราต่างหากค่ะขอให้เรามีหัวใจนะคะที่ปรารถนาจะยกชูพระนามของพระเจ้าขึ้นนะคะผ่านการอธิษฐานของเราค่ะแล้วก็รวมถึงการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันด้วยเช่นเดียวกันนะคะประกาศเรื่องของพระเจ้าในวิถีทางหรือว่าในหนทางที่เราสามารถทำได้ในทุกๆวันทุกๆที่ที่เราอยู่คือเป็นเหมือนทุ่งนานะคะที่เราสามารถที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อนะคะหว่านความหวังใจในพระเจ้าลงไปได้ด้วยเช่นเดียวกันเพื่อนำคนมาถึงพระเจ้าตามแผนการและน้ำพระทัยของพระองค์นั่นเองนะคะในมัทธิวบทที่หกข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบค่ะดูเหมือนจะเป็นส่วนแรกในเรื่องของการอธิษฐานของพระเยซูนะคะที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าพระบิดาโดยเฉพาะนะคะไม่ว่าจะเป็นการยกพระนามของพระองค์การขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรขอให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลกนะคะดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องกับพระเจ้าพระบิดาทั้งสิ้นเลยนะคะในอาทิตย์หน้าค่ะเราจะมาดูพระเยซูอธิษฐานกันต่อนะคะแต่ว่าจะเป็น topic ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของเราที่เป็นคริสเตียนนะคะว่ามันเกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของเรายังไงบ้างนะคะอย่าพลาดนะคะสัปดาห์หน้าเราจะมาติดตามในเรื่องของการอธิษฐานด้วยกันค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะก่อนที่เราจะจากกันเราอธิษฐานด้วยกันดีไหมคะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา เราขอสรรเสริญในพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราขอให้พระนามของพระองค์ได้รับการยกย่องเชิดชู ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ในชีวิตของเรา ให้ชีวิตของเราได้รับการครอบครองจากพระเจ้า ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า แล้วขอให้ทุกสิ่งเป็นไปตามแผนการและน้ำพระทัยของพระองค์ ให้แต่ละวันเราดำเนินไปกับพระเจ้าด้วยความเชื่อ และด้วยความไว้วางใจในพระองค์อยู่เสมอ ว่าในพระเจ้านั้นทุกอย่างสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ พระองค์สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ต่างๆ เหล่านั้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน และที่สำคัญพระองค์ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทั้งหลาย ให้เป็นเหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้น โอ้ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมที่สุด นั่นก็คือการอธิษฐานตามแบบอย่างพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าให้เราที่จะระลึกถึงพระองค์เสมอ และขอให้พระนามของพระองค์นั้นได้รับการยกย่องเชิดชูสักการะผ่านทางการดำเนินชีวิตของเราในทุกๆวันได้เช่นเดียวกัน เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ